มาค่ะ มาซื้อรถกับเซลล์ฝนค่ะ หายจากการทำคลิปไปนานมากเลยนะคะ วันนี้กลับมาแล้วค่ะ กับการส่งมอบนะคะ Honda Civic FD ค่ะ คันนี้เป็น Civic FD ปี 2009 นะคะ คันนี้ลูกค้าก็ชื่อฝนนะคะ แม่ค้าก็ชื่อฝนนะคะ ก็วันนี้ส่งมอบชลบุรีนะคะ พัทยานะ คลิปนี้ฝนว่ามีประโยชน์ต่อคนที่คิดว่ากำลังจะออกรถมากๆเลยค่ะ เคสนี้นะคะ น้องอายุ 23 นะคะ 22 เข้า 23 เนาะ ออกคนเดียวนะคะ มีคุณแม่มาค้ำนะ น้องค้าขายนะคะ เป็นค้าขายอยู่กับป้านะคะ อันนี้ไฟแนนซ์ก็ไปเซ็นให้ที่ชลบุรีเลยนะคะ อันนี้จะเป็นร้านน้องนะคะ ที่ขายอยู่กับป้านะคะ ที่ชลบุรีสัตหีบนะคะ ก็รับเงินสดเนาะค้าขายรับเงินสด ส่วนอันนี้จะเป็นร้านของคุณแม่นะคะ อยู่ที่โคราช คุณแม่เนี่ยเป็นคนค้ำนะคะ แต่คุณแม่เนี่ยมีเครดิตผ่อนรถยนต์ก็เลยผ่านง่ายมากๆเลยค่ะ คลิปนี้ที่ฝนบอกว่ามีประโยชน์เนี่ย ฝนแค่อยากจะมาบอกว่าไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนนะคะ ร้านเล็กร้านใหญ่ขายแบบไหนก็สามารถออกรถได้ทุกคนเลยค่ะ เพียงแค่ลูกค้าเข้ามาปรึกษาฝนนะคะ ฝนสามารถทำให้ลูกค้ามีรถใช้ได้แน่นอนค่ะ มีอะไรเข้ามาปรึกษากันก่อนได้นะคะ คันนี้ฝนไปส่งเองด้วยตัวเองเลยนะคะ ที่พัทยานะ น้องก็มารับที่พัทยานะ จริงๆน้องอยู่ที่สัตหีบนะคะ แต่ก็ฝนส่งที่พัทยาน้องจะได้ลองรถด้วยค่ะกลับนะคะ รถดีรถสวยรถดีต้องที่นี่เลยค่ะ รถบ้านเฮงเฮง2นะคะ ค่ะ อันนี้ก็ส่งมอบแล้วนะคะ เซลล์ชื่อฝนนะคะ ลูกค้าชื่อฝนเราก็ต้องส่งมอบกันกลางสายฝนไปเลยค่ะ ขอให้น้องฝนขับขี่ปลอดภัยนะคะ รถขนเงินขนทองค่ะ